เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่หาดสังวาลค่ะป๊าป๊าเซรีน่า turn around a little bit โอเค ไป ได้ถ่ายรูปหนึ่งรูป แล้วก็ไปนู่นเดี๋ยวจะไปคาเฟ่หาดสังวาลที่ว่า ดังๆสวยๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่หาดสังวาลบีชนะคะ แล้วก็อยู่ที่สังวาลบีชคาเฟ่ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวของ หาดสังวาลเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนที่ Sangwan beach คาเฟ่นะคะ ข้างบนจะเป็นแบบบรรยากาศคาเฟ่น่านั่งมาก แล้วก็แบบคือมานั่งสั่งอาหาร สั่งไอซ์สั่งเค้ก สั่งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งได้ตลอดยาวๆไปเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้เราก็มาทานมื้อเที่ยงกันที่นี่เนาะ เป็นข้างบนเรามานั่งอยู่ชั้น2ทุกคนค่ะ นี่ อันนี้คือ อันนี้ตรงท่าเรือหาดตาแหวน ท่าเรือตาแหวน แล้วก็มาทางสะพานขาวก็จะเป็นหาดสังวาลบีชนะคะ นี่เลย นี่ข้างบน นะคะ เป็นข้างบนเหมือนอยู่บนเรือเลย แล้วก็นี่ป๊าป๊ากับเซรีน่าอยู่นี่ อันนี้เป็นส่วนด้านบน อันนี้ก็ประมาณเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ เซรีน่าป๊าป๊า say hello หน่อย <laughs> รออาหารอยู่ วันนี้สั่งเป็นต้มยำ แล้วก็ป๊าป๊ากับเซรีน่าเขาอยากกินเป็นพิซซ่านะคะ สั่งเป็นพิซซ่าแล้วก็รอเครื่องดื่ม เดี๋ยวรออาหารมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ทานอาหารพักผ่อนกันตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงคือวันนี้เรามาดินเนอร์ ไม่ใช่ดินเนอร์ มา lunch กันที่นี่นะคะ มาทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ เป็นยังไงบรรยากาศดีไหม สวยไหม สวย บอกเลยว่าสวยมาก แล้วน้ำทะเลแบบใสมากทุกคน วันนี้เราสั่งเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวรอของป๊าป๊ามายังไม่มาเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทานเป็นนี่ค่ะ เป็นช็อกลาวาหรือเป็นชีสเค้กดีเนาะ เดี๋ยวทานขนมหวานกัน เนี่ยคือ ทานต้มยำทะเลที่ไหนก็ไม่สู้เท่าทานที่ทะเลทุกคนค่ะ เปิ้ลสั่งคือ2วันแล้วเปิ้ลสั่งแต่ต้มยำทะเล อยากกินแต่ต้มยำทะเล เพราะว่ามันสดมากเลยทุกคนเขากินเป็นพิซซ่าแฮมชีสไส้กรอกป๊าป๊า say hello หน่อย
Hello.
<laughs> กับน้องเซค่ะ
Lite varmt.
ยังร้อนอยู่เลย
Varm, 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 varm.
เป็นต้มยำ นี่ กินที่ไหนก็ไม่เท่ากินที่นี่ค่ะ กินที่ทะเล อยู่บนเรือด้วย เรือออกแบบมาเป็นด้านบนเป็นเรือ เหมือนคล้ายๆกับเรือ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวไปกินกัน เราไปกินกันค่ะ นี่อยู่นี่เซรีน่าจ๋าเซรีน่าลอง ฉันเหนื่อยไหมลูกเต้นน้ำเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยชอบไหม ชอบมากไหม <laughs> ชอบมากเลยไม่เหนื่อย Do you like here?
Yeah.
ชอบเกาะล้านไหม Do you like เกาะล้าน
Yeah, I like Koh Larn.
Happy?
Yeah. Selena.
โอเคทานข้าวกันค่ะ Bye.
Hi, pizza.
โอเค วันนี้เราก็ได้น้ำลิ้นจี่กันมาอ่ะป๊าป๊า How is pizza?
It's good.
Eat pizza.
Yeah.
ให้กินโชว์ไปเลยพิซซ่าจานใหญ่มาก โชว์พิซซ่า คือจานใหญ่เลยอะ Big pizza จานใหญ่เลยป๊าป๊ากินกับเซรีน่า
Mm. Mm.
แล้วแม่เปิ้ลกินต้มยำทะเลน้ำข้น อือหือ Can I take the small
Yeah.
ของเล็ก small piece อุ้ย
It's actually good.
จริงๆเปิ้ลไม่ได้อยากกินนะ Actually, I don't want to eat pizza,
Mm.
but you feel like it. แบบแต่ว่าป๊าป๊านี่คือแบบอยากกินพิซซ่าที่ทะเลไม่รู้ทำไม
Mm.
You know Thai people, when they come to the beach, they usually eat seafood.
They usually eat seafood.
เออเราจะกิน seafood
Yeah, but I don't like seafood.
อืม ใช่ นางไม่ชอบซีฟู้ด
Well,
I order
some seafood.
ต้มยำต้มยำซีฟู้ด every day ตอนนี้คือเปิ้ลสั่ง
Mm.
ต้มยำ
And now you all.
<laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อนที่มันจะตกดีกว่า <laughs> กินข้าวก่อน
Mm.
เซรีน่าจ๋ากินข้าวได้แล้วค่ะ กินข้าวอยู่ <laughs> กินดีๆสิ